ใครที่อยากจะได้งานของประดับตกแต่งห้องพระสวย นี่คือพระอบครับ เอาไว้สำหรับใส่ของเล็กๆ น้อยๆ ในห้องรับแขก ในห้องพระวางในจุดมงคล สวยงามมากจริงๆ นี่คืองานไม้ทั้งต้น สวยงามมากแล้วจัดส่งไปเป็นคู่แบบนี้ ซ้ายขวา 5,500 เดินลายเส้นทองสวยงามสุดยอดไปเลย พระอบคืออะไร พระอบก็คือ ภาชนะที่เอาไว้สำหรับใส่สิ่งของเล็กๆ น้อยๆ สมัยก่อนเขาก็จะเก็บพระอบเอาไว้ในห้อง แต่อันเนี้ยเขาเพิ่มความสวยงามโดยการเอาไว้สำหรับประดับตกแต่งในห้องรับแขก แล้วก็ห้องพระสวยนะครับผมบริษัทห้างร้านโรงแรม ห้องพระสามารถนำไปวางได้หมดเลย แล้วนี่คืองานไม้ตันทั้งต้น เนี่ยสวยงามมาก ใส่วัตถุมงคลได้ด้วยนะครับผม คู่นี้ซ้ายขวา 5,500 ใครอยากได้แคปภาพนะครับผมไซส์ความสูง ไซส์ความสูงนี่นะ วัดจากพื้นจนถึงตัวยอดแบบนี้นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 75 เซนสูงประมาณ 75 เซนนะครับผมงานนี้นะ สวยงามมากแล้วที่สำคัญเลย ไม่เท่ากันเหลื่อมกันนิดหน่อยเห็นไหมเพราะว่าเขาเป็นงานไม้ธรรมชาติเพราะฉะนั้นคู่นี้สวยงามมากใครอยากได้คู่นี้ต้องแคปภาพคู่นี้นะ เพราะว่ามันจะมีความต่างกันนิดนึงเห็นปะเนี่ยเขาจะสูงกว่านี้หน่อยนึงสังเกตดู เป็นพระอบคู่ของแท้ของจริงจริง ๆเขาเหมาะสมเขาสร้างคู่กันมา ใครอยากได้นะ แคปภาพได้เลย แคปภาพเสร็จแล้วไปดูวิธีการสั่งส่งสอบถามข้อมูล แล้วถ้าเป็นไปได้เลยนะ อยากจะสอบถามข้อมูลนะด้วยความที่ศูนย์เนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์มากกว่า 5,000 แบบช่วยแคปภาพพร้อมกับตัวเลขทีนะครับ ที่มันติดกับรูปภาพด้วยนะครับผมเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะได้หาเฟอร์นิเจอร์ได้ไม่สับสนนะ ของแบบนี้ที่ศูนย์บริการจัดส่ง 1-2 วันแล้วถึงที่หมายปลายทางทั่วประเทศ ใครอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลอยากได้ด่วนอยากได้ไว Lalamove ช่วยได้ ใครมีเพื่อนแล้วเพื่อนกำลังจะซื้อบ้านใหม่ของประดับตกแต่งห้องพระใหม่ ฝากกดแชร์บอกเพื่อนด้วยนะครับ